Hello.
โอ้เดินแล้ว อะไรวะ อ๋อสวย ตรงนี้เลย แจ่ม ปั่นนะครับ มาอยู่ตรงนู้น เปลี่ยนมุมกล้องครับ เรียบร้อยไปหนึ่งที ยังไงเอ่ย ปึ๊บ สิ่งก่อสร้างเยอะเล่นได้นะตรงนั้น อ๋อพังอย่างไวไป ปึ๊บ โอ้ my god มัวแต่ดูเนิร์ด สู้เขาเนิร์ด อย่ายอมแพ้ หาต่อไป มันมันนี่ โอ้จับหลังเลย ไม่มีอะไรช่วยครับ ไม่ได้ไฟฉายมา ปั่นต่อไป สวย หาต่อไป ยังอยู่เว้ย โอ้โอ้ เราจะวนอยู่แถวนี้แหละ ว่ามัน มันในนี่ครับ มันเก็บเสียง <laughs> เห็นไหมหลงมาละ เห็นมุมออกแล้วเล่นดีๆหลงอ่ะ บอกเลย เสร็จย้ายที่ อ่า เครื่องอยู่นี่ อ้อมมาฝั่ง ไม่มีที่จอดอ้อมมีแต่แป๊บนึง มา ปั่นยาวๆ อ้าวเซอร์บิวอร์ด นึกว่าลากมามันเต็มแล้วเพื่อน <laughs> ไหนเอ่ย อ๋ออ๋อ คนมีตั้งเยอะตั้งแยะอย่ามาไล่ฉัน หนีไป <laughs> มา มาตีเนียนกัน เอ้าเจอ แป๊บนึงนะ ขอเก็บเลือดก่อน เปลี่ยนที่ครับ ไปเครื่องต่อไป เรียบร้อยล้ม อยู่ไหนไม่รู้ ไปพยาบาลครับ อ๋อนี่ อ่าไม่มีที่ใกล้ๆเลย เป็นไร เพื่อนอยู่สองคน คนหนึ่งเจ็บ เอาแล้วเพื่อนขยันล้มแล้วให้เขาฮิวต่อไป เขาเฟสหนึ่ง ให้เขาเฟส ให้เฟสสองอันนี้กว่าไม่เป็นไร ให้เขารีโคฟตัวเองไว้ก่อน เราเอาให้เสร็จก่อน จะเสร็จในสาม สองหนึ่ง เรียบร้อยมา พี่มาแล้วน้อง เดี๋ยววะ ไปล้มด้วยกันอีกโอ้ my god โอ้โหล้มสาม What the hell กูฝังไว้ก่อนเลยครับ ได้ วิ่งในบ้านนะครับ นี่เพื่อน กิ้งลงมาสวย ไม่บิงวะ มันไม่บิง หนีไปอย่าช่วย โอ้ เออ ต้องปล่อยแล้วก่อนครับ ถ้าเราไม่ได้เอา perk ช่วยเพื่อนมาเลย มึงไม่อยู่ในในวงเหรอเพื่อน มันมา เกือบให้แล้วมึง มันกลับไปไม่ได้ มึงสิครับท่าน ไอ้นั่นตายแน่เลยวะ ไม่มีคนไป save มัน เดี๋ยวสแต็ก เดี๋ยวสแต็ก นี่อยู่ ไม่มาแบบว่า เออมาแล้ว มาเล่นให้ อืมไม่มีของเลือดตอนนี้นะไม่เป็นไร มาครับ มาพี่น้อง ตายแล้วจ้า เอาวะ แต่ยัง แล้วไม่มีใครฮิวมาเลยเหรอไอ้นั่นเหรอ ประตูอยู่ไหนว่า อ๋อ อ๋อประตูนี้น่าจะเปิดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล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  อยู่ประตูนึงอยู่ตรงนู้นครับ เอาไว้อยู่แล้ว ไว้จ้าพี่มาแล้วน้อง ถือไว้ ฮัลโหล เปิดเปิดแล้วครับเปิดเสร็จเลยเดี๋ยวไว้มันจะตายหาแล้ว เดี๋ยวไว้อยู่ไหนวะ ตุ้งตุ้ง แถวนี้น่าจะมีกล่องนะ มีคนละเอาไปแล้วไปยืนเฝ้าทำไม เก็บไม่ให้ด้วย ไปดีกว่า เจอเปียหมอถ้าจะอยู่ ตรงนี้ปะ ไม่อยู่ ไปแล้วจ้า ไปลุ้นแต้มกันดีกว่า อ่ะ มี quest ด้วยเหรอ แสนสาม แบ๊บแบ๊บเลย นั่นมันไปไหนไม่ออกนะ เราจะรอดูแต้มของคนนี้กัน หกหมื่น สี่หมื่น เออแสนสองขึ้นมาละ กับแปดหมื่นห้า โอ้โห อันนี้นี่ ดีจ้า